ประหารเถอะค่ะ ต้นหอมศกุนตลา จิตตกน้ำตาแทบไหลหลั่งกับข่าวเครื่องหมายสี่เหลี่ยมฆ่าโบกปูน สืบเนื่องจากข่าวพ่อฆ่าลูกลูกโบกปูนอำพรางศพที่กำแพงเพชรเมื่อวันที่ สิบ กันยายนที่ผ่านมานายกัณฐัศว์ พงษ์ไพบูลย์เวชหรือกันจอมพลัง พร้อมตำรวจสน.บางเขนและพม.เข้าช่วยเหลือเด็กหญิงอายุ สิบสอง ขวบและอายุ สี่ ขวบเนื่องจากพลเมืองดีแจ้งว่าเด็กทั้งสองคนถูกพ่อแท้ๆจับขังแช่น้ำไว้ในห้องจนเนื้อเปื่อยและทำร้ายร่างกายจนน้องคนเล็กตาบอดออกมาห้องพักอพาร์ตเมนต์ซอยพหลโยธิน สี่สิบแปด แยก สิบเอ็ด แขวงอนุสาวรีย์เขตบางเขนกทม.โดยระหว่างเข้าช่วยเหลือพ่อและแม่ไม่อยู่เจ้าหน้าที่สืบสวนตรวจสอบทราบว่าทั้งสองคนที่ได้รับการช่วยเหลือยังมีเด็กอีกหนึ่งคนที่หายตัวไปทราบข้อมูลจากเพื่อนบ้านว่าพ่อกับแม่อ้างว่าส่งลูกไปอยู่กับปู่ที่ต่างจังหวัดต่อมาเจ้าหน้าที่ร่วมกันสอบปากคำเด็กหญิงที่ได้รับการช่วยเหลือทราบว่าพ่อและแม่ร่วมกันทำร้ายน้องจนเสียชีวิตตำรวจเค้นสอบนายส่องศักดิ์ส่งแสงพ่อเลี้ยงโหดฆ่าลูกโบกปูนซ่อนศพที่กำแพงเพชรพบมีภรรยาสี่คนมีลูกรวมทั้งหมดสิบคนอายุตั้งแต่หกเดือนถึงยี่สิบสองปีเชื่อมีลูกของนายส่องศักดิ์ดือถูกฆ่าก่อนหน้านี้ สามถึงสี่ ศพเร่งสอบความเชื่อมโยงล่าสุดดีเจต้นหอมศกุนตลาได้ออกมาโพสต์อินสตาแกรมแอดจอยอมแสดงความคิดเห็นว่านี่เผลออ่านข่าวนี้ตั้งแต่เมื่อคืนนี่จิตตกไปเลยพ่อแม่คือฮีโร่คือโลกทั้งใบของเด็กเพราะบ้านเราก็พร่ำสอนกันอยู่นั่นแหละต้องกตัญญูต่อพ่อแม่ทุกคนซึ่งความเป็นจริงมันไม่ใช่พ่อแม่ทุกคนเป็นคนดีองแม่บังคับให้ลูกขายตัวนอนกับพ่อเลี้ยงเดินยาขโมยของบ้างล่ะล่าสุดอีกพ่อขีดล่างโยนี่ฆ่าลูกไปไม่รู้กี่คนลูกที่รอดก็โดนทำร้ายเอาไฟโชกลั่นทั้งตัวตบบ่วงคำว่ากตัญญูพ่อแม่ไม่ใช่คนดีทุกคนมันก็คือคนขีดล่างยาที่มีอะไรกันละมีลูกยังมีเด็กอีกหลายบ้านที่ถูกทำร้ายจากพ่อแม่แท้ๆหรือแม้แต่ครูในโรงแรมวันนี้เราต้องให้ความรู้กับเด็กถึงการถูกคุกคามทารุณว่านั่นไม่ใช่สิ่งที่หนูต้องยอมครูประจำชั้นมีส่วนข่วยเด็กๆได้นะคะคอยสังเกตบาดแผลตามร่างกายเด็กหรือหมั่นพูดคุยด้วยความรักคนรอบข้างต้องช่วยยอมมยมกกันนะคะบาดแผลตามร่างกายหายได้แต่แผลใจมันยากมากค่ะพิมพ์ไปน้ำตาจะไหลอะมึงสรุปนะคะประหารเถอะค่ะสักทีเหอะ